วิธีฝึกน้องให้นอนด้วยตัวเองโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกังวล เราพูดกันถึงวิธีของลูกที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบ แล้วตื่นมากลางดึกเพื่อที่จะมาดูดนมแม่แล้วก็จะได้กลับไปหลับใหม่ แม่อยากจะให้ลูกเนี่ยฝึกนอนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะให้ทุกคนในบ้านเนี่ยได้นอนอย่างเต็มที่ ในกรณีแบบนี้เนี่ยแพทบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากอย่าเพิ่งไปกังวล ถ้าจุดประสงค์ของคุณคือการที่อยากจะแบบว่าฝึกให้ลูกได้หลับด้วยตัวเองได้ด้วย ซึ่งมันเป็นแบบธรรมชาติของคนว่าเขาแบบต้องหลับได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็แม่ก็อยากนอนด้วย พ่อก็อยากนอนเต็มอิ่มด้วย นั่นก็สำคัญไง ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยเขาอาจจะยังทำอะไรมากไม่ได้ แต่หลัง หก เดือนไปแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันก็ครึ่งปีแล้วเนาะ อยากที่จะนอนอย่างเต็มที่กันแล้ว รู้สึกว่ามันมีผลต่อจิตใจ มันมีผลต่อการเลี้ยงลูกของเขา สิ่งที่จะให้ทำสิ่งแรกบอกก่อนนะว่าเนี่ยอ้างอิงมาจากข้อมูลที่เราได้คุยกับมารีนะคะ parent coaching อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการของการพัฒนาการเด็กของ Montessori เนี่ยมาหลายปีมากๆ เขาก็แนะนำมาอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกเนี่ยให้เริ่มจากตอนกลางวันก่อนนะคะ สัก สองสาม วัน คืออย่างนี้นะคะ เวลาที่แบบลูกนอนได้กลิ่นแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบกำลังจะตื่นกลางดึกเอามาจุ๊บสักหน่อยนู่นนี่นั่นเพื่อแบบ make sure แม่อยู่ตรงนี้อ๋อโอเค รู้สึกสบายใจกลับไปนอนใหม่ แล้วมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยค่ะตลอด เพราะมันคือกระบวนการสิ่งที่เขาทำซ้ำๆๆๆอย่างในกรณีเนี้ยคุณบอกว่าลูกเจ็ดเดือน ลูกตื่นมากลางดึกทุกวันเพื่อจะมาจุ๊บจุกนมคุณแล้วกลับไปนอน มันคือนิสัยที่เขาทำซ้ำๆมาเจ็ดเดือนแล้ว อยู่ๆมันจะให้เปลี่ยนง่ายๆ ในข้ามคืนมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ทีเนี้ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ remove ตัวคุณหรือตัวเขาออกมาก่อน ถ้าเขาอยู่ในเตียงคุณ คุณก็อาจจะต้องมีเตียงของลูกหรือที่นอนของลูกนะคะ ถ้าแบบที่ครูแพทเรียนมาหรือแบบ Montessori เนี่ยเราเรียกว่า floor bed นะคะ อาจจะมาไว้มุมของห้องของคุณ ถ้าลูกเนี่ยไม่ได้มีห้องเป็นของตัวเอง แต่ถ้าคุณได้เตรียมให้เขาแล้วเนี่ยมีห้องเป็นของตัวเอง เราก็จะเริ่มจากห้องนั้นในตอน nap หรือการนอนกลางวันของเขาอะค่ะ ในช่วงกลางวันเนี่ยเราไปเริ่มที่ห้องนั้น เพื่อที่ลูกเนี่ยจะได้เกิดการชินว่าโอ๊ยโอเค เวลาเราหลับเราจะมานอนห้องนี้อ่ะเริ่มมันสัก สองสาม วันก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยมาเริ่มทำตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เวลาที่คุณเริ่มเนี่ยถ้าลูกตื่นมากลางดึกคุณจะต้องคุยกับสามีไว้แล้วนะว่าคนที่จะเข้าไปในห้องของลูกที่คุณเตรียมไว้ หรือที่นอนของลูกที่คุณเตรียมไว้ที่มันไม่ได้อยู่เตียงเดียวกับคุณเนี่ยหรือถ้าเตียงเดียวกับคุณพ่อนอนกลางเลยจ้ะคุณนอนริมลูกนอนข้างพ่อ เวลาที่ลูกตื่นกลางดึกพ่อจะเป็นคนที่เอานมมาให้หรือเอาน้ำมาให้ตามที่เขาหิว เราไม่ปล่อยให้ลูกคุณหิวอดตายตอนกลางคืนแน่นอน อย่างคุณรู้ว่าไม่ได้ตื่นมาเพราะหิวอ่ะอันนี้แน่นอนเขาตื่นมาเพราะว่าความเคยชินทีนี้เนี่ยก็ให้พ่อเป็นคนเข้าไปแน่นอนค่ะ ลูกจะไม่เก็ตมันวันแรกหรือวันที่สองหรือวันที่สามต่อไปขั้นที่สามที่ครูแพทจะบอกคุณก็คือว่าอยากจะให้คุณใช้เวลาอย่างน้อย สอง อาทิตย์นะคะ คือทำมันอย่างต่อเนื่อง สอง อาทิตย์ก่อนก่อนที่คุณจะไปเปลี่ยนวิธีอื่น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกก็จะสับสน คุณก็จะทำไม่สำเร็จสักทีเพชรเห็นตัวอย่างบ้านที่สำเร็จและบ้านที่ไม่สำเร็จมาแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถตาม step พวกนี้ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญสิ่งต่อไปที่จะทำให้คุณทำมันได้สำเร็จต่อเนื่องก็คือว่าก่อนที่คุณจะเริ่มกระบวนการนี้สองอาทิตย์ก่อนหน้า ทั้งพ่อและแม่จะต้องได้มีการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นการนอนกลางวันนอนกลางคืนเอากลางคืนยังไม่ได้เริ่มกระบวนการลูกตื่นแน่นอน ตอนกลางวันสลับกันได้เอานอนกันให้เต็มอิ่ม เพราะเมื่อไหร่ที่พ่อแม่เหนื่อยล้า เขาจะไม่สามารถที่จะ follow through ได้ พอถึงคืนที่ห้ายังร้องอยู่ยกธงขาวให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วพอสักพักอ่าผ่านไปสี่เดือน ไม่ไหวกลับมาทำวิธีมันจะสับสนอะไรกันไปหมดค่ะ ถ้าเริ่มก็ต้อง follow through ให้สำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น step ต่อไปไม่ได้บอกว่าปล่อยให้ร้องไห้จนสองอาทิตย์เลย ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้คุณปล่อยให้ลูกร้องไห้แวดไม่ได้ให้คุณทำวิธีการ cry it out คือแน่นอนเขาจะร้องไห้อะคือปกติแล้วเขาตื่นมาเขาจะได้ดูดนมแม่ แต่พ่อเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเกิดการงึนงงและโมโหโทโสนะคะ แต่จะไม่โมโหโทโสเท่าเวลาที่แม่เข้าไปแล้วไม่ได้กินนม แล้วก็ไม่สับสนด้วย ก็อาจจะมีการฟึดฟัดฮึดฮัดแน่นอนค่ะคุณอาจจะแบบเริ่มด้วยการลูบหลังก่อนเอาอยากได้นมเอานมให้กินไม่ยอมกินฟึดฟัดก็เอาตบหลังเอาเอาเข้าเนาะจับมงจับมือดูถึงอากับกริยาของการร้องของเขา ถ้ามันดังจนแบบว่าเขาเหมือนแบบจะขาดใจตายอะไรเงี้ยครูแพทก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำนะคะ เราอุ้มมาค่อยๆ อุ้มมาปลอบเขาอาจจะไม่พอใจไงเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือดูดนมแม่ คือบางคนใช้วิธีที่มันค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปกว่านี้ คือเขาอาจจะเปลี่ยนจากการดูดนมเป็นเขย่า แต่ถ้าเราเริ่มแล้วอ่ะเราก็อยากจะแบบเป็นด้วยการตบหลังตบก้นนิดหน่อย หรือเอาอุ้มออกมาแบบอย่างนี้ก็ยังได้ เขาอาจจะโกรธอ่ะเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจในช่วงแบบหลายคืนแรกแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแวดบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของลูกคุณด้วย คุณก็ดูว่าวิธีไหนมันใช้ได้ผลมากที่สุด แต่ที่ว่ามาข้างต้นเนี่ยนี่คือพื้นฐาน standard ถ้าคุณอยากที่จะนอนหลับตลอดคืนกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเราทำแบบนี้นะคะ เลือกมาสักวิธีหนึ่งแล้วทำมันอย่างน้อยสองอาทิตย์ แล้วก็ก่อนที่คุณจะเริ่มทำกระบวนการนี้ให้คุณนอนหลับพักผ่อนกันให้เพียงพอก่อน Good luck นะคะ โชคดีนะคะ ทุกคนได้ผลยังไงนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างมาบอกกันด้วย ใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า